กับช่องพี่วี cast เกมหนึ่งสองหนึ่งหกนั่นเองวันนี้เราจะมา cast เกม อะไรเนี่ยไดโนเสาร์แบบ ทีเล็กอะไรนะไม่รู้ไปกันเลย ผมขอเลือกเป็นอ๋อมันจะสุ่มให้ครับมันจะสุ่มให้มันจะสุ่มให้เออตัวโอเคมันมันจะสุ่ม โอเคเมื่อไหร่จะได้ อ๋อได้แล้ว โอเคเอาตัวไปเลย ฝั่งมาครับ มาสุ่มให้ยังไม่เยอะมันเยอะ โอเค ดีกันดีมา เดี๋ยวเย้ยเย้ยเอาตอนนี้ไหม เอาตอนนี้ดีกว่า เฮ้ยมาดิ โจมตี เฮ้ยกดบีเลย ฮอลิซิโนสู้ ฮอลิซิโนสู้เขา เฮ้ยไม่นะเทอรี่ เอ้ยเย้ชนะแล้วเพราะจริงผมเป็นทีเล็กครับ <laughs> โอ้ยโฆษณา โฆษณา ครับ ขอบคุณครับไปเอาเก็บต่อไปกันเลย เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับสามสองหนึ่งเอ้ยกดผิด เนี่ยผมอยากได้ร่างเนี้ยที่สุดเลยร่างเนี้ย แต่จะไปดูไปดูนะหลบรอรออยู่รออยู่ฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอ เฮ้ยได้แองคิโลว่า เฮ้ยได้ตัวนี้ว่ะ เอา เอานี้บ้างเอ้ยเอาเอาอันนี้นะ เหมือนแบบนี้เห็นเมืองด้วยครับ ตรงเนี้ย อย่าเพิ่งเข้าโจมตีกัน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกอดกันก่อน เออกอดก่อน เนี่ยตรงนี้ครับ มันมีบ้านเมือง
ความหลังได้
นี่แป๊บหนึ่ง
ไปทางไหนนะรู้สึกเหมือน
โอเค ตรงเนี้ย แป๊บหนึ่ง เอาใหม่นะครับ
ต่อจากนั้นเป็นยังไงต่อ
ไว้อย่าดันกัน อย่า อย่า หยุดก่อน หยุดก่อน
เสียงสองคนนั้นเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยอ่ะ
ตรงเนี้ย ตรงนี้ครับ มันมีบ้านเรือนอยู่ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
แม้ว่าจะมืดแล้วนะตอนนั้นแต่ก็มีความรู้สึกกลัวมากเลยตอนนั้นน่ะ
มาแล้วครับ มาเอาแล้ว เอาแล้ว ศึกประชนกัน นี่ผมไม่ได้กดปุ่มเลยครับ มันกดเองเลย
อ๋อคิดว่าผมจะบอกคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับนอนจังโน่ดีนะ แต่ว่านะ
อู้เหมือนบาริออนนี่ครับ บาริออนนี่ครับ
ใครรู้เลยแม้แต่คนเดียวรู้มา
อือบา บาริออนสู้
เธอด้วยนะ
เหมือนตอนนี้ อะไรนะ
เลยคิดว่าหนอนจังไม่สบาย
แองคิโลซอรัสน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ ไปแล้ว มาแล้ว เอ้ย แองคิโลมาแล้ว แองคิโลมาแล้ว เอา เอาเสร็จสิครับ ปะตึง เสร็จ เสร็จผมดีครับ เจกันโน เอ้ย บาริออ มาดูกันว่าบาริออจะทำสำเร็จไหมนะครับ การศึกชาติ
จำ
เดิน เดิน เดิน
ที่นี่แหละเพราะว่าคุณตาซึ่งมาจากอเมริกาเนี่ยมารับหน่อนจังไป
เฮ้ย เฮ้ย ฟาด อุ้ย ชนะแล้ว บาริออ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ทุกคนชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ
มีอะไรกันบ้าง